ถึงกับออกมาโพสต์ในเรื่องของการแชร์ประสบการณ์อย่างดุเดือดพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับสาวพิมพ์พิมพ์มาดานะครับเจอรถของคนอื่นเนี่ยมาจอดทับต้นไม้ดอกไม้จนเสียหายไปหมดเลย พอไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเหลือนะครับก็ได้รับการบริการที่ไม่ดีโดยเริ่มแรกเนี่ยสาวพิมพ์เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ว่าสน.พระโขนงไม่ได้ช่วยอำนวยความสะดวกอะไรให้เลย จนตอนนี้เจ้าของรถที่ทำต้นไม้ดอกไม้เราเสียหาย ขับรถหนีออกไปแล้ว ไปนั่งรอแจ้งความตั้งแต่เมื่อ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้มายกรถออกไป และก็ให้เจ้าของรถเนี่ยชดใช้ค่าเสียหายที่เหยียบต้นไม้เรา ทางสน.ก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับมา นั่งรอจนต้องเป็นฝ่ายติดต่อไปเองตลอด พูดแต่ถึงเรื่องของถนนสาธารณะหรือบุคคลทำอะไรก็ไม่ได้ ต้องรอนู่นรอนี่รอนั่น และบอกว่าถ้าเอาผิดก็ให้เข้าไปแจ้งความใหม่อ้าว แล้วที่คุยกันมาทั้งหมด และที่ไปนั่งรอที่สน.เนี่ยเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงทำไมไม่แนะนำหรือบอกให้ประชาชนได้เข้าใจล่ะว่าต้องทำอะไรบ้าง เรื่องเล็กๆของคุณ แต่ก็อาจจะเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะคะ อยู่เขตนี้มาทุกครั้งมีเรื่องต้องพึ่งตำรวจ ทุกครั้งเนี่ยที่ต้องไปโรงพักไม่เคยได้รับการบริการที่ดีเลย แถมทิ้งท้ายว่าไม่พอใจก็ไปรายงานผู้กำกับเลย ไม่กล้ารายงานหรอกค่ะ ทราบว่าคงทำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นนะครับเธอก็ออกมาโพสต์อัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ อัปเดตนะครับบอกว่าหลังจากที่โพสต์ไปก็มีตำรวจจราจรของสน.พระโขนงติดต่อมาแล้ว ว่าเป็นคนส่งรถมายกรถออกไปเอง แต่ตอนโทรไปถามไม่มีใครให้ข้อมูลนี้ ตอนนี้รถไปจอดอยู่ที่สน.พระโขนงแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณที่ดำเนินการให้หลังจากรอมา 2 วัน แต่ก็จะให้ดีกว่านี้อยากจะให้สื่อสารกับประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนชัดเจนและดีกว่านี้นะคะ ถ้าไม่เดือดร้อนก็ไม่มีใครอยากจะไปรบกวนหน่วยงานต่างๆหรอกค่ะ จบ ส่วนเจ้าของรถถ้าผ่านมาเห็นโพสต์นี้ รถของคุณอยู่ที่สน.พระโขนงนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Inside ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Inside ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ